สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแอดมินลุงเต่าจากเพจสวนหลังบ้านครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปมาหลายเดือนนะครับ วันนี้พอจะมีเวลาก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆคุยกันต่อจากที่คราวที่แล้วที่ทำคลิปเนี่ยผมมีคุยค้างอยู่เรื่องนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำที่ผมใช้ในการรดน้ำผักที่คอนโดนะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่าเวลาที่ผมไม่อยู่หลายๆวันเวลาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วผมผมดูแลยังไงผมรดน้ำยังไง ก็วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าระบบน้ำที่ผม set up ไว้ที่ที่บริเวณที่ผมปลูกผักในคอนโดเนี่ยผมเซตไว้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะ ไปพูดถึงระบบน้ำเนี่ยผมขอ background พื้นที่ในคอนโดผมคร่าวๆนิดนึงแล้วกัน ก็คือคอนโดผมเนี่ยมันจะเป็นแบบสองห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องมันจะอยู่หัวมุมนะครับก็จะทำให้มีพื้นที่ในการปลูกเยอะหน่อยนะครับอย่างจุดแรกเนี่ยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงส่วนของระเบียงห้องนอนนะครับ ผมก็จะมีปลูกไว้ทั้งกระถางที่วางอยู่ที่พื้นกระถางแขวนอยู่กับราวระเบียงนะครับแล้วก็มีทำเป็นลักษณะเป็นแปลงเล็กๆไว้ที่มุมระเบียงด้วยนะครับ กับอีกจุดนึงเนี่ย ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของห้องนอนเนี่ยก็จะมีหน้าต่างแล้วก็ มันจะมีขอบหน้าต่างเล็กๆเนี่ยตรงนั้นก็จะพอวางกระถางได้นิดหน่อยตรงนั้นก็จะมีปลูกผักไว้บ้างเหมือนกันนะครับ ส่วนจุดสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ระเบียงของห้องนอนอีกห้องหนึ่งคือตอนนี้ผมทำเป็นห้องทำงานนะครับตรงนั้นก็จะมีระเบียงเล็กๆอยู่แล้วก็ผมก็ต่อขึ้นมาเป็นชั้นแล้วก็วางกระถางปลูกปลูกผักสวนครัวเอาไว้บนบนชั้นเหมือนกัน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องระบบน้ำนะครับ คือเดิมเนี่ยตรงระเบียงตรงนี้มันไม่ได้มีก๊อกต่อออกมาครับผมก็เลยต้องเอ่อเดินท่อออกมาจากในห้องมาตรงระเบียงตรงนี้แล้วก็แยกออกเป็นสองทางนะครับ โดยที่ทั้งสองทางเนี่ยก็จะมี timer ติดไว้นะครับซึ่ง timer อันนี้ผมซื้อมาจากโฮมโปร น่าจะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทแต่ซื้อมานานละ สองถึงสาม ปีละ ฟังก์ชันการทำงานมันก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับมันก็ ตั้งได้ว่าเราจะรดน้ำบ่อยแค่ไหนเช่นทุกสิบสองชั่วโมงหรือทุกหนึ่งวันหรือทุกสามวันหรือทุกสัปดาห์อะไรประมาณนี้แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยจะรดนานแค่ไหนอาจจะห้านาทีสิบนาทีคือแล้วแต่เรานี้เราตั้งได้ก็คือฟังก์ชันที่ที่ทำงานก็คือมีแค่นั้นเอง ตัวท่อทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเอาไว้ รดน้ำแยกคนละโซนกัน ก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยผมจะเอาไว้รดน้ำบริเวณระเบียงห้องนอนตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างหน้าต่างห้องนอนนะครับ กับอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือจะลากสายไปจนถึงระเบียงของห้องทำงาน ก็คือจะเอาไว้รดน้ำตรงชั้นที่ปลูกต้นไม้ไว้ตรงระเบียงตรงนั้นนะครับ ทุกวันที่ผมอยู่คอนโดเนี่ยก็จะไม่ได้เปิดเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือจะใช้หัวรดน้ำก็คือรดน้ำด้วยวิธี manual ทุกเช้า คือการที่เราได้รด manual เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ดูว่าผักเรามันเอ่อมันเติบโตดีไหมมันมีปัญหามีโรคมีแมลงอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ทุกวันก็จะใช้การรดแบบ manual แบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในจุดที่ปลูกผักแต่ละจุดนะครับ ว่ามีการติดระบบท่อน้ำไว้แบบไหนบ้างครับตามมาดูกันเลยครับ ครับเริ่มจากส่วนของระเบียงห้องนอนเนี่ยผมก็จะเดินท่อเมนไว้จากแถวๆประตูเนี่ยลากไปจนถึงสุดระเบียงนะครับ แล้วก็อ้อมไปทางข้างหน้าต่างห้องนอนอีกอีกข้างหนึ่งนะครับ ตามแนวท่อตรงนี้เนี่ยผมก็มีต่อกับหัวมินิสปริงเกอร์ไว้ ทั้งหมดมีอยู่ ห้า จุด แล้วก็ ใส่เสาปักตามจุดต่างๆไว้ ซึ่งอย่างที่บอกครับในเวลาปกติที่ผมอยู่คอนโดเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้งานเนี่ยผมก็จะเอาเสาเนี่ยมาปักหลบๆไว้ด้านข้างก็คือไม่ให้มันเกะกะนะครับ มาดูกันต่อที่หน้าต่างห้องนอนนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ผมลากสายยางมาจากระเบียงนะครับ ก็จะมันจะอ้อมมาถึงตรงขอบหน้าต่างตรงนี้ด้วย ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้เป็นหัวสปริงเกอร์แบบเดียวกับตรงระเบียงนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกใช้เป็นหัวน้ำหยด เพราะว่าตรงนี้ไม่อยากให้น้ำมันกระจายจนแบบเลอะเทอะเดี๋ยวมันจะหยดลงไปข้างล่างนะครับ ผมต่อหัวน้ำหยดไว้ทั้งหมด เก้า จุดนะครับ ก็มันจะก็จะสามารถปักในแต่ละกระถางได้ เก้า จุดก็จะครอบคลุมทั้งแนวขอบหน้าต่างตรงนี้ได้ทั้งหมดครับ โอเค สุดท้ายเดี๋ยวไปดูตรงระเบียงห้องทำงานกันดีกว่า มาถึงที่ระเบียงฝั่งนี้นะครับ ห้องนี้ผมจะแยกท่อจากห้องนอนมานะครับ เป็น timer อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากสายยางอ้อมมุมห้องมา ลากมาจนถึงระเบียงห้องนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนกันก็คือฝั่งนี้ก็จะมีหัวฉีดน้ำที่จะเอาไว้รดแบบ manual ทุกวันนะครับสำหรับระบบน้ำที่ใช้ฝั่งนี้เนี่ยผมก็จะใช้หัวมินิสปริงเกอร์เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ใช้เสาปักละ ผมจะมัดหัวมินิสปริงเกอร์ไว้กับตัวโครงของของชั้นนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะมีทั้งหมด สาม ชั้น ผมก็จะติดแยกชั้นกันไว้ แล้วก็ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีวาล์วปิดเปิดของมัน ก็คือเผื่อว่าชั้นไหนเนี่ยที่ไม่ได้มีต้นไม้วางเนี่ยผมก็จะปิดไว้นะครับ คราวนี้เวลาผมจะไม่อยู่คอนโดหลายๆวันนะครับ ก็ผมก็จะเซตระบบน้ำโดยการเริ่มจากเอากระถางที่ที่แขวนอยู่ที่ขอบระเบียง แล้วก็พวกที่แขวนอยู่กับคอมเพรสเซอร์เนี่ยลงมาวางไว้ที่พื้นนะครับ แล้วก็ย้ายสปริงเกอร์เสาสปริงเกอร์เนี่ยทั้ง ห้า ตัวเนี่ยวางให้กระจายให้มันรดน้ำได้ทั่วถึงทุกกระถางมากที่สุดนะครับ จากนั้นก็เอาหัวฉีดน้ำที่รดแบบ manual ออก แล้วก็เอาท่อมาต่อกับระบบท่อที่ที่เราเดินไว้นะครับ ผมก็จะ set timer นะครับให้ทำงานทุก สิบสอง ชั่วโมง ทำงานครั้งละ ห้า นาที ผมตั้งไว้เริ่มรดน้ำครั้งแรกประมาณตีห้าครึ่งแปลว่ามันจะรดอีกรอบหนึ่งก็คือตอนห้าโมงครึ่งมันก็จะทำงานอย่างนี้ทุกวันคือตีห้าครึ่งกับห้าโมงครึ่ง แต่ว่า timer ทั้งสองตัวเนี่ยผมก็จะตั้งให้มันทำงานเหลื่อมเวลากันอยู่นะครับ มันจะได้ไม่ดึงน้ำให้แรงดันมันตกลงมากเกินไปนะครับ ผมใช้งานระบบนี้มาประมาณเกือบสามปีแล้ว ถามว่ามันมีปัญหาไหมก็มีบ้างนะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ยครั้งแรกที่ผมเดินท่อเนี่ยผมไม่ได้ใช้ตัวสายยางที่เป็นแบบทึบแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างฝั่งที่ลากสายยางไปทางระเบียงห้องทำงานเนี่ยเป็นฝั่งที่โดนแดดเต็มๆเลยมันทำให้เกิดตะไคร่น้ำในสายยางนะครับทีนี้พอตะไคร่น้ำมันหลุดมันก็ไปตันที่ที่หัวฉีดที่ผมใช้รดน้ำเนี่ยน่าจะพังไปสองตัวแล้วล่ะจริงๆวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องในระยะยาวเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนสายยางให้เป็นแบบทึบแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะเป็นงานใหญ่มากแล้วผมก็ยังไม่มีเวลาทำเบื้องต้นผมก็เลยไปซื้อตัวฟิลเตอร์มาติดไว้ก่อนจะถึงตัวฉีดน้ำนะครับให้มันดักพวกตะไคร่น้ำไม่ให้มันเข้ามาตันที่หัวฉีดนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว timer เองเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มจะรวนๆแล้วเหมือนกันแหละเวลาเราจะกดปุ่มเพื่อเซตค่าต่างๆเนี่ยบางทีปุ่มกดมันกดติดมั่งไม่ติดมั่งแต่ก็ยังถือว่าโอเคที่ถ้าเราเซตเสร็จแล้วเนี่ยมันยังทำงานตามฟังก์ชันที่เราตั้งไว้ก็ก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่นะครับสรุปโดยรวมเนี่ยระบบที่ผมใช้งานปัจจุบันเนี้ยผมก็ค่อนข้างพอใจนะครับก็มันก็ใช้งานได้ใช้งานได้ดี อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ผมก็จะค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก นะครับ ก่อนจะจบคลิปวันนี้นะครับพิเศษเลยคือผมมีของมาแจกเพื่อนๆด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์ว timer แบบคล้ายๆกับที่ผมใช้อยู่ที่คอนโดนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่มันไม่ได้เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วก็ไม่ได้เป็นปุ่มกดการตั้งโปรแกรมเนี่ยก็คือเป็นลักษณะใช้มือบิดเอานะครับ timer ตัวนี้ผมซื้อจาก Lazada คือจำราคาไม่ได้แล้วแหละคือตอนแรกตั้งใจจะเอาไปใช้ที่ที่สวนแต่ว่าตอนนี้ที่สวนก็คือใช้ระบบอื่นไปแล้วตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้งานนะครับทีนี้จะเก็บไว้เฉยๆก็ก็เสียดายก็เลยเออเอามาแจกเพื่อนๆในเพจดีกว่า ตัวนี้ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนซึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใส่ไปให้ด้วยแล้วแล้วก็จะมีคู่มือให้นะครับแต่ว่าไม่มีกล่องนะครับเพราะว่าผมหาไม่เจอแล้วไม่รู้กล่องมันอยู่ที่ไหน
สำหรับเพื่อนๆที่อยากร่วมสนุกกติกาก็ไม่ยากเลยครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook Fanpage สวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปหาโพสต์ที่ผมลงคลิปเรื่องระบบน้ำวันนี้ จากนั้นให้กดไลค์กดแชร์โพสต์แล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เอาไปแปะในคอมเมนต์ใต้โพสต์เลยครับ ร่วมสนุกกันได้จนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ประมาณสัก หกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มรายชื่อแล้วก็ประกาศผลไว้ในเพจ ใครเป็นผู้โชคดีก็รอรับของรางวัลอยู่ที่บ้านได้เลยครับ
ครับสุดท้ายผมก็หวังว่าคลิปเรื่องระบบน้ำวันนี้เอ่อน่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเอาไปเป็นไอเดียในการทำระบบน้ำใช้เองที่บ้านได้นะครับ ส่วนใครถ้าอยากสอบถามพูดคุยเนี่ยสามารถแอดไลน์ของสวนหลังบ้านนะครับ ไอ ดี LINE คือ แอท ไซน์ บี วาย gardening นะครับถ้าแอดมาแล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากติดตามสวนหลังบ้านนะครับสามารถติดตามได้ในช่องทาง IG นะครับ บี วาย gardening นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage สวนหลังบ้านนะครับผมก็จะโพสต์อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันในนั้นได้นะครับแล้ววันนี้ผมคงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ